สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
อ่อมหอย
เป็นหอยหยังน่ะ
หอยจูบ
หอยจูบ หอยโข่ง หอยขี้กระต่าย นี่ก็มีขายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจก็ใต้คอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า ว่าสนใจเดี๋ยวนูนเข้าไป
แม่น
เป็นจำนวนจำกัด
ตอบเอง แม่นจ้ะจำนวนจำกัดเด้
อืมเป็นอยู่
อื
อืม
ม
พี่
จูบเอาแล้วเลย
แบบพี่
จุบแรกได้ไหม กันกินเป็นอยู่บ่
เอาใหม่ป่ะ
จูบเป็นอยู่เก่ง
อืมไม่ใหม่นะ
ระเบิดจูบเป็น
พี่น้องท่านใดสนใจ
ใช่ปะ
แซ่บบ่ แกงผักนั่นเลย
แกงให้พังเน้นๆนะ
ผักหอม
ที่เบิ่งเบิ่งอยู่เห็นบักหอมอะ
ผักนางเลิก
นังเหลือ
ดอกแค
คือบักพริกนี่ จะบอกมันว่าแมน ว่าแมนว่าแมน อืม เป็นปักโซ่
ระเบิดคือเก่งเถอะวะ
ดูเขาระเบ้อ ลูกหอยระเบ้อ
กินเป็นคือกันผัก
หักตะ
ฝีมือแม่นกเลยนี่
แม่น ฝีมือคนเมนูคนนี้แซ่บเลย
โคตรบ่แซ่บอะ
แซ่บ
อืม
โคตรแซ่บเบ้อ
อืมระเบ้อเอื้อให้ตอนนี้ไง
แล้วกันรีบเอง
บ่
รีบเอง
บ่เอื้ออยากให้
อืม มีตอนไหนอีก
น้องบุญคือบ่เอาค่ะ
เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าอยากให้น้องหุ่นแบ่งปันพ่อน้องหุ่นแบ่งปันแล้วเขาไม่เอานะคะ
เขาอยากน้องบุญใส่ยาเบื่อ
บอลให้พูด เลยบุญบอลระเบ้อ
อ่ะ เอาบ่
มา
กัน
อืมเฮ็ดไงพวกเนี่ย
กันชอบกินหอยแม่นบ่
อืม
กันชอบกินกุ้งเนาะ
อืม
กินได้เบิดแหละระเบ้อ โอ้ยใส่ใหม่หรือบ่บัดนี้
อืม
อืม
อืมกินแบบเร็ว
อืม
อืม
ดูดไปดูดมามันลงคอนะ อุ๊ย วางข้างล่างก็ได้
ว่ากินซอยว่า
อืม
อืมนู่นยังหู
ตื่นเบิดตื่นเบิด
เป็นหยังเขาก็ต้องตัดตูดมันเนี่ย
เอาตัวใหญ่ๆเบิ่ง
ก็ว่าหูบ่เป็นหยังเขาก็ต้องตัดตูดมัน
เพราะว่ามันสิได้ดูดง่าย
อืม
กระโดด คือโดด
เพราะว่ามันมีลมผ่านไงเวลาดูดมันก็สิอันนี้
อุ๊ย สาระเลยนี่
เออแมน กันให้รอ200คะแนนได้วาย200คะแนน หลาดคะแนนแล้วกัน กูยังหลายหลาดคะแนน หังโลด นี่เขาหน้าเต็มๆนี่ อันนี้มีอยู่บ่ บ่มีเนี่ย บ่อยากมีทุกตัว
ดูดบ่ได้เราก็ใส่จิ้มเอาเลยเด้อจ้า
แต่ที่ม้วนม้วนก่อนแล้วก็เชี่ยวออกมา
อุ๊ย
ม้วนม้วน
คนบางคนซ้ายไหมเหมือนเด็กน้อยเลยอะ
ดูดบ่ออกเนาะ เอ้ยน้องหมุนก็ยังเด็กน้อยอยู่ได้
ยัง อันนี้เอื้อยอันนี้น้อง
มันมีเสียงนำพี่น้อง
ไอ้บุญกันไหนว่าย กันอยากเลี้ยงไอ้บุญไอ้ว่ายเลย
สงสัยสิได้เห็นคนใส่ใหม่แล้วตัวนี้
บ่ใส่จ้า
พยายามต่อไปซะนะ
เอ้ยหลุดเอ้ยไม่ไหว
<laughs> บ่ได้เห็นดอกตรงสวนเอ้ย
เฮ้ยเนี่ย ไม่ใช่ เอ้ยค่ะไอ้บุญไข่อะ
ขายหยังบ่ได้ขาย
ไข่ ชัดๆเลย
มากินข้าวแค่นี้
พี่เคตี้ เมื่อกี้ผิดพลาดประการใด จุบเอา
กันระหว่างหอยจุบ กับหอยแครงกันเลือกอันใด
อื้อหือน้ำลาย
หอยจุบ
ฮะ
หอยแข้ง
หอยจุบหรือหอยแครงเอาดีๆ
หอยแข้ง
อืม กุ้งกับปลาแซลมอนกันเลือกอันใด
แซลมอน
เป็นหุ่นน้องหุ่นก็เลือก ปลาแซลมอนคือกันละ
เพราะว่ามันแซ่บแม่นบ่
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว ของเดี๋ยวว่าเยอะ
ระหว่างบ้านหนึ่งหลังกับรถหนึ่งคัน กันเลือกอันใด
ทั้งสอง
บ่เลือกอันเดียว
เหลือปานบ่เฮา คือปะ
เลือกรถดีกว่า
บ่มีประโยชน์แต่ก็มีแหละ
กันสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปขี่เล่น
แต่งบ่
แต่บ่มีน้ำมัน
แต่ง
รถบ่มีน้ำมัน
รถแต่ง
ระเบิดจะดีนะ
เมื่อกี้มันปักปักจังๆเลย
มันแซ่บนะมื้อนี้นะ
เมื่อกี้ไพ่นอนรับ เอ๊ะ จิ้มข้อแล้วก็ เบียกเบียก ลุกซิก จิ้มหัวแล้วก็หมุนหมุน
ขออนุญาตใส่ไม้พี่น้อง
นะโมทีตาปะเห็นบ่คือกันเลยเป็นน้อง เป็นน้องก็คล้ายคน
อืม
หรือว่า รับเลี้ยงเด้อพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ว่าให้นอ เอาเสียงมืดกว่าอย่าเป็นพิการ
อืม
จิ้มพิษจิ้มพิษ
อืมแซ่บแฮง อย่าลืมนะพี่น้อง
โอ้ ออกมาตั้งใสเลย
พี่น้องว่า ซื้อไปนี่เอ็ดเมนูหยังได้แหน่
อ่อมหอยแกง จิ้มแจ่วซีฟู้ด
อุ้ย คนกินผีก็ได้
ขี้หอย ดาเบอร์ใหม่มันสิแทงเอื้อยแล้ว
เออแต่คนบางคน เอ้ยแฟง เหลียง
<laughs> พี่มีนะ
ที่มีหน้าเรือดาเอนา
แค่ฝากพี่น้องขายพี่น้องเนี่ย ฝากพี่น้องอุดหนุนซอยในเด้อเป็นหอยขัว
ฝากพี่น้องอุดหนุนซอยในเด้อจ้าเป็นหอยขัวหอยโข่ง
หายากเลยนี่พี่น้องหายากมีขีด
หอยหน้า
แม่น
จำกัดนี่
แล้วเพราะว่าเราอะต้องไปไร่นาแล้วก็ไปคว้าเอา
กลัวจีไปได้หอยกัดตีนโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
หอยบาดตีน
<laughs> เออ
หอยกัดตีนนะ
หอยกัดตีนก็กินมันก็กัดได้เลย
อืม
ดวงตา ปลามันก็มีปลา ตาสองข้างคือเฮาเพราะว่ามันมีชีวิตคือเฮา
ปลาหายใจทางใด
ฮะ
ทางตาหรือทางตูด
ทางปลา
ฮะ
ฮะ
ปลาหายใจทางใด
มันหายใจทางขีด
ทางตรงนี้ตรงนี้
เออเออเออเป็นได
ปลาฉลามอยู่พี่ นี่มันมีสองด่าน
โลมาเป็นปลาหรือว่าเป็นสัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล
เด็กฝึกเด็กฝึก
เหรอกันปลาทะเลเหรอ
อืม
เป็นปลาทะเลแต่ว่ามันเป็นปลาบอ
ก็เป็น
มันกระโดดเป็นจิงโจ้โยนลูกบอลแล้วมันก็เอามาให้
จูบไปไหมหอย
มันกันคือรู้อ่ะ
ก็รู้
อิ่มแล้วเด้นี่เริ่มอิ่มแล้ว
มันมาลงหุ่นกับอิ่มแล้ว ฝากในเด้อพี่น้องเด้อหอยจูบ
หอยแครง
มี
หน้า
บ่แม่นหอยแครง ฝากเด้อพี่น้องนี่ ดูดง่ายๆ พี่น้องท่านใดดูดบ่ได้ก็สามารถใช้ไม้จิ้มแขวได้เด้อจ้า
ฮะ
จิ้มฟันเอ้ย
จิ้มจิ้มจิ้มลูกชิ้น
เฮาต้องตัดดากมานำเพราะว่ามันจั่งสิได้ดูดง่ายเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ้ายบอกเมื่อกี้แหละจ้ะ
ตัดตูด
นะเมื่อกี้
อย่าลืมเด้อพี่น้องมีขีดจำกัดเด้อจ้าผู้ใดสั่งก่อนได้ก่อน ผู้ใดสั่งนำหลังได้นำหลัง
แม่น
จ้าขอบคุณแม่แม่ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า
จ้าร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ